สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาดูกันฮะกลางวันนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับมาช้ากันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมนะครับ พระปิดตานะครับนาจินดามณีนะครับ ของปู่มหาศิลารุ่นเปิดโลกนะครับ วันนี้มาแบ่งปันให้พี่ๆนะครับ วันนี้คัดรายการนะครับหน้ากากนะฮะที่มีอยู่นะครับ แล้วก็รายการจีวรรายการทูโทนนะครับ แล้วก็รายการนะครับต่างๆนะครับ เช่นตุนเงินก็พอมีมาให้อัปเดตให้พี่ๆสำหรับ อี พี แรกนะครับนะ อี พี อัปเดตนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากรายการแรกเลยครับพี่นะ รายการที่หนึ่งกันเลยแล้วกันนะครับ นะครับ เริ่มจากรายการที่หนึ่งครับ รายการที่หนึ่งครับนี่สวยๆแบบนี้เลยครับ กับรายการนี้นะครับ เนื้อผงจินดามณีถือว่าเป็นเนื้อยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ รายการนี้เป็นเนื้อผงจินดามณีครับนี่ฮะสวยๆครับหน้ากากเลข code number มันเลขเก้าสิบห้ารายการนี้สามร้อยบาทเหมือนเดิมนะพี่นะรายการหน้ากากนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ ต่อมารายการที่สองครับ รายการนี้เป็นเนื้อผงขาวงาช้างครับ รายการนี้ติดหน้ากากครับนี่ฮะ สวยๆเลย เลข code number สองเจ็ดแปดครับ รายการนี้ก็สามร้อยบาทนะพี่นะรายการที่สอง ต่อมารายการที่สามครับ รายการนี้นะครับเป็นเนื้อชานหมากนะครับเนี่ยฮะหน้ากากทองเหลืองขัดเงาเลข code number สองหนึ่งแปดครับ รายการนี้ก็สามร้อยบาทครับพี่ชายนะครับ รายการที่สาม ต่อมานี่ครับนะอีกหนึ่งรายการที่เด็ดนะครับ เป็นรายการระดับอันดับหนึ่งของรุ่นนี้เลย ก็คือนะฮะตะกรุดทองคำนะครับ การจองตะกรุดทองคำนะครับนะเวลาเราไม่ได้เอาไปลุ้นนะ การจองตะกรุดทองคำนะมี สองถึงสามพัน นะที่ผมเอาให้ดูในรายการจองนะนะฮะมีเก้าดอกมีสามดอก รายการนี้เป็นของรายการลุ้นจะมีนะครับตะกรุดทองคำหนึ่งดอกและก็ปิดแผ่นทองนะครับด้านหน้านะครับองค์นี้เลข code number สิบห้าครับนะเลข code number มาสิบห้ารายการนี้นะ หนึ่งพันสองร้อย บาทใช่ไหมพี่นะวันนี้ผมเอาเท่าพี่คนนั้นเลยนะครับ หนึ่งพัน บาทพอพี่นะครับถูกใจปิดมาได้กับรายการตะกรุดทองคำมีองค์นี้องค์เดียวเท่แล้วพี่นะรายการที่สามนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ ต่อมาครับอีกหนึ่งรายการพิเศษครับรายการที่ห้ากับรายการนี้เนื้อผงขาวงาช้างครับนี่นะตะกรุดเงินแท้หนึ่งดอกครับนะแล้วก็ปิดแผ่นทองเลข code number สองสามเจ็ดครับรายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับแบ่งปันให้นะครับพี่ๆนะครับที่สามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการที่ห้า ต่อมารายการที่หกครับอีกหนึ่งรายการนะก็พลาดไม่ได้ครับรายการนี้สวยมากนะครับกับรายการนี้นะครับเดี๋ยวผมดูไปรายการสักครู่นะครับ รายการนี้ครับเป็นรายการที่สิบสามกับเนื้อว่านร้อยแปดตะกรุดนะฮะสามดอกปิดแผ่นทองคำครับ นี่ฮะรายการที่เลข code number หนึ่งหนึ่งแปดครับรายการนี้ผมก็แบ่งปันให้พี่ๆนะครับที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่หกนะครับ ต่อมารายการที่เจ็ดครับมาเป็น two-tone กันบ้างรายการที่เจ็ดมาเป็น two-tone กันบ้างกับรายการนี้ครับนี่สวยๆเลยนะพี่นะสวยๆเลยนะรายการนี้นะครับเป็นเนื้อก้นครกนะครับองค์ดำครับนะกำไลคู่นะครับเลข code number หมายเลขเจ็ดศูนย์นะครับรายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับแบ่งให้สองร้อยแปดสิบบาทพอพี่รายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่แปดมาลุยกันต่อครับกับรายการที่แปดนะครับรายการนี้นี่สวยๆเลยนะครับนี่ นี่ฮะ รายการนี้นะครับนะเป็นเนื้อจินดามณีองค์ดำครับนะกำไลคู่พี่ชายนะครับรายการนี้รายการที่แปดนะครับสองร้อยแปดสิบบาทนะครับ มาลุยกันต่อนะครับสำหรับรายการต่อไปครับนะเป็นรายการที่เก้าพี่ชายนะครับรายการที่เก้าครับรายการนี้เป็นเนื้อผงจินดามณีนะครับเป็นเนื้อผงจินดามณีนะนะฮะนี่ เอ้ยไม่ใช่เป็นไงพี่ชายผมดูก่อน เออแป๊บนึงครับแป๊บนึงพี่ชาย แป๊บนะครับ อ่าเนื้อจินดามณีโทษทีพี่นะเนื้อจินดามณีองค์ขาวครับกำไลคู่พี่เลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์ครับนะรายการนี้ก็สองร้อยแปดสิบบาทครับรายการที่เก้า ต่อมารายการที่สิบเนื้อผงจินดามณีครับนะองค์แดงกำไลคู่เลขค้นเบอร์เก้าสิบหกครับนะครับรายการนี้รายการที่สิบนะครับนะนะนี่สองร้อยแปดสิบบาทนะครับแต่เอางี้ครับนะใครอยากได้คอลเลกชันนะครับอ่าเนื้อผงจินดามณีแบบคอลเลกชันนะครับอ่าเป็นองค์ two-tone นะครับนะสามองค์สามเนื้อสามรายการครับรายการนี้นะครับจะจัดสร้างนะครับอ่าในรังนี้นะครับมีเพียงแค่นะองค์ละลังนะครับมีแค่องค์ละลังนะซึ่งรายการนี้ก็จะมีดำขาวแดงอ่ะครบเลยนะยังมีครบเลยพี่ชายนะครับองค์ละสองร้อยแปดสิบบาทถูกไหมแต่ถ้าพี่ๆรับวันนี้นะผมให้ทั้งหมดนี้ เจ็ดร้อยบาทนะให้ทั้งหมดนี้เจ็ดร้อยบาทพี่ชายนะครับสำหรับรายการที่ นะ แปด เก้าสิบนะครับ ต่อมาองค์ที่สิบเอ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อก้นคกองค์แดงครับ เลขค้นเบอร์หมายเลขเก้าสิบสามครับรายการนี้สองร้อยแปดสิบบาทนะครับนะต่อมารายการที่สิบสองครับนะรายการที่สิบสองครับขออนุญาตเปิดครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อ ผงว่านไผ่ดำนะครับโรยจีวรปู่มหาศิลาแน่นๆเลขค้นเบอร์หกสิบสี่ครับนะสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่รายการที่สิบสองครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเราเริ่มนะฮะจากรายการต่อไปเลยพี่ชายนี่ครับรายการต่อไปครับเป็นเนื้อว่านไผ่ดำเหมือนกันนะพี่ชาย นี่ครับเป็นเนื้อว่านไผ่ดำเหมือนกันนะครับรายการนี้นี่ครับนะเลขค้นเบอร์สองหนึ่งศูนย์ครับนะสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันพี่ชายรายการที่สิบสาม ต่อมารายการที่สิบสี่รายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปเก้าวัดนะครับโรยจีวรหลวงปู่มหาศิลาเลขค้นเบอร์นะครับนะ ไม่อยากเคลียร์ออกพี่นะครับน่าจะหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดและหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะพี่นะ รายการนี้ไปพี่ชายรายการที่สิบสี่ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบห้ารายการนี้เป็นเนื้อขาวผงงาช้างโรยจีวรหลวงปู่มหาศิลาเลขค้นเบอร์สิบเก้าครับนี่ฮะรายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับรายการที่สิบห้า สองร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อมารายการที่สิบหกนะครับนะรายการนี้นะครับเป็นเนื้อชาหมากคุกจีวรหลวงปู่เลขค้นเบอร์สามสิบแปดครับรายการนี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการที่สิบหกนะครับต่อมารายการที่สิบเจ็ดครับรายการนี้สวยๆไม่แพ้กันกับเนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีคุกจีวรหลวงปู่มหาศิลาเลขโค้ดเบอร์ห้าสิบเก้าครับรายการนี้นะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับสองร้ ห้าสิบ บาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบแปดกับรายการนี้เนื้อว่านเกสรขมิ้นรายการนี้คุกจีวรหลวงปู่นะครับเลข code number นะครับหนึ่งสามแปดหรือเปล่าพี่นะรายการนี้เอาไปพี่ชายสองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการที่สิบแปดครับ ต่อมาครับรายการที่ยี่เอ่อรายการที่สิบเก้าอีกหนึ่งรายการพิเศษพี่เนื้อดินเผาท่าสะแบงครับรายการนี้เลข code number แปดสิบห้ารายการนี้น้องขอแบ่งปันที่พี่สองร้อยสี่สิบบาทพอครับพี่รายการนี้เนื้อดินเผาท่าสะแบงครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่ ยี่สิบครับรายการยี่สิบครับกับรายการยี่สิบเอ็ดนะครับซึ่งเป็นรายการยอดนิยมนะซึ่งเป็นว่านน้ำเงินนะตะกรุดทองทิพย์สองดอกนะเลข code number มีสามสิบเอ็ดกับเลข code number นี่ครับ แปดสิบห้ารายการนี้แบ่งปันให้พี่องค์ละสองร้อยสี่สิบบาทยกคู่วันนี้นะครับยกคู่วันนี้เอาไปเพียงแค่นะครับยกคู่นี้เอาไปเพียงแค่สองอ่าสี่ร้อยห้าสิบบาทจบให้ครับนี่รายการที่ ยี่สิบกับยี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมารายการยี่สิบสองครับนี่รายการยี่สิบสองรายการนี้สวยๆกันเลยทีเดียวครับรายการยี่สิบสองกับรายการเลขนี้เลข code number หนึ่งศูนย์หกนะฮะหนึ่งศูนย์หกนะครับรายการนี้เนื้อว่านไผ่ดำตะกรุดเงินหนึ่งดอกเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่รายการยี่สิบสอง ต่อมารายการยี่สิบสามครับรายการยี่สิบสามสวยๆครับพี่ชายกับรายการนี้เนื้อชั้นหมากเลข code number สองหกสองนะครับนะฮะรายการนี้ตะกรุดเงินแท้สองดอกครับพี่ชายรายการนี้เอาไปสองร้อยแปดสิบบาทนะครับรายการที่ยี่สิบสามครับต่อมารายการยี่สิบสี่รายการสุดท้ายครับกับรายการนี้เนื้อผงพุทธคุณปัดหน้าเงินครับเลข code number หนึ่งศูนย์สามเลข code number หนึ่งศูนย์สามครับรายการนี้แบ่งปันให้พี่สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการที่ยี่สิบสี่ครับวันนี้มีแบ่งปันพี่ๆยี่สิบสี่รายการนะครับลองเลือกดูนะชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ